อ่าสวัสดีครับแล้ววันนี้วิชาคณิตศาสตร์ โจทย์ปัญหาพาสนุกนะครับ จะมาเฉลยใบงานที่ แปด ที่ เก้า ที่ สิบ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เรามาดูใบงานที่ แปด นะครับ เฉลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยตรงรูปดอกทานตะวันก่อนนะอ่าดูเฉลยนะครับ ข้อนี้นะครับ ตอบ เก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่ นะครับอ่าเราตรวจเลยนะ ตรวจเลยนะ เป็นการฝึกฝนฝีมือลับสมองกันนะครับอืมคำตอบก็จะเป็นตามนี้นะครับมาลองตรวจดูซิถูกไหมการบวกลบนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ทำถ้า เร็วเกินไปก็กด stop แล้วก็ตรวจสอบได้นะลูกนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแก้ปัญหาในใบงานที่แปดกันเลยนะครับโจทย์ปัญหา นี่ น้ามะลิ จับปลาขายบ่อแรก ได้เงิน หกหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า บาทบ่อที่สองได้เงินมากกว่าบ่อแรก หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท คำถามใบงานที่แปด อ่าโจทย์มีให้ไม่ครบนะครับเดี๋ยวเพิ่มเติมไปเนาะ ก็ต้องมีคำโจทย์เพิ่มเติมว่านะครับ น้ำมะลิจับขายบ่อปลาบ่อแรกได้ หกหมื่น กว่าบาทบ่อที่สองได้มากกว่า บ่อแรกปุ๊บ บ่อที่สองได้มากกว่าบ่อแรกคำถามของโจทย์นี้ที่มันหายไปมันจะถามว่า บ่อที่สอง ขายปลาได้ กี่บาท อ่าคำถามจะเป็นอย่างนี้นะครับขออภัยนะครับพิมพ์ตกหล่นไปเนาะ อ่า โอเคนะ ทีนี้เราก็มาดูโจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง น้ำมะลิจับปลาขายบ่อแรกไงนี่ไงเขียนต่อน้ำมะลิ จับปลาขายบ่อแรก ได้เงิน เงินเท่าไหร่ หกสามแปดเก้าห้าบาท เออ เลยไปสักไกลเลย อ่า ต่อไปบอกอะไรอีก บ่อที่สอง ได้เงิน มากกว่าบ่อแรกเท่าไหร่ หนึ่งแปด หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท อ่าเสร็จแล้ว เราก็ มา ดูในพารากราฟต่อไป โจทย์ถามอะไรโอเค ก็โจทย์ถามตัวนี้เลยนะครับ โยย ก๊อปปี้ วาง นี่บ่อที่สองขายปลาได้กี่บาท เขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับ ถ้าคุณครูขออนุญาตใช้แท่งนะครับแท่งมาช่วยอธิบายเนาะเดี๋ยวเรามาดูแท่งพร้อมๆกันนะแท่งนะ แท่งแรกแท่งแรกคืออ่าสีชมพูนี้ก็คือปลาบ่อแรก ขายเงินได้ขนาดนี้ บ่อแรกนะบ่อแรกนะ นี่สีชมพูเนี่ย ไอ้เจ้าเนี่ย ขายได้เท่าไหร่ครับ หกหมื่น สามพัน แปดร้อย เก้าสิบห้าบาท อ่า ทีนี้บ่อที่สองเนี่ย บ่อที่สองคุยเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมครับบ่อที่สองเนี่ย เขาขายได้ มากกว่าใช่ไหมแสดงว่าสีน้ำเงินเนี่ยมันต้องมีเส้นที่ยาวกว่าเส้นสีชมพูใช่ไหมครับ ยาวกว่าเออ ยาวกว่าอยู่เท่าไหร่ล่ะ ยาวกว่าอยู่เท่าไหร่ ยาวกว่าอยู่เท่าไหร่ลูกเนี่ยเนี่ยส่วนที่มันยาวกว่าอยู่ตรงเนี้ย ยาวกว่าเท่าไหร่ครับ ยาวกว่าเท่าไหร่ หนึ่งหมื่น แปดพัน หกร้อย เก้าสิบเจ็ดบาทนี่ไง อ่ามันยาวกว่าขนาดนี้ก็คือว่ามันมากกว่าบ่อที่หนึ่งขนาดนี้ใช่ไหมครับทีนี้เขาถามว่าบ่อที่สองเนี่ยขายปลาได้กี่บาท บ่อที่สองบ่อที่สองคือสีอะไรคือสีน้ำเงินใช่ไหมก็คือว่าเรารู้ว่าเนี่ยมันยาวกว่าขนาดนี้ก็คือเนี่ยตรงนี้เนี่ยเนี่ยขนาดนี้คือเท่าไหร่แล้ว ตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ดใช่ไหมครับ แล้วมันยังเหลืออีกฝั่งนี้ใช่ไหมเนี่ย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 อีกเท่าไหร่ อีกเท่าไหร่เนี่ยอิงจากข้างบนเลยอีกเท่าไหร่เนี่ยนี่ อีกหกสามแปดเก้าห้า อ่า ดังนั้นแท่งสีน้ำเงินทั้งแท่งนี้ก็คือเอามาทำอะไรกันครับ เอาหกสามแปดเก้าห้ามาบวกกับหนึ่งแปดหกเก้าเจ็ดอ่าเราก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะครับ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า หกสามแปดเก้าห้าบวกกับหนึ่งแปดหกเก้าเจ็ดเท่ากับสี่เหลี่ยมโอเค โอเคไหมครับทันนะทันนะ ให้เราใช้แท่งมามาช่วยเราก็จะดูว่าอืมมันก็จะรู้ว่าเอามาบวกเอามาลบกันโอเคเราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วเราก็ไปแสดงวิธีทำอย่างละเอียด วิธีทำ แนว ครับผมวิธีทำอย่างละเอียดเนาะแล้วก็ นี่ไงเจ้าสองตัวนี้ เอาลงมาเลยฟับฟับ ตัวหนังสือใหญ่ไปยาวไป ขอลดขนาดนะฟับ ยังไม่พอแฮะ น้ำมะลิ จับปลาบ่อแรกขายบ่อแรกได้เงิน แล้วก็ที่สอง บ่อที่สองได้เงินมากกว่าบ่อแรก นี่บาทนะครับและก็อย่าลืมเครื่องหมาย บวกอ่าประโยคสัญลักษณ์คือเรามาบวกกันแล้วก็บวกนะครับก็อย่าลืมเครื่องหมายบวกนะ อย่างซูมให้ดูใกล้ๆ ชึบ อืมอย่าเพิ่งเวียนหัวตาลายเด้อ อ่าชัดๆแจ่มแจ่มแมวแมวแบบนี้ โอเคโจทย์ถามว่าอะไรล่ะบ่อที่สองขายได้กี่บาทใช่ไหม บ่อที่สอง ขายได้ กี่บาทล่ะเอารวมกันเลย อ่า เท่าไหร่ครับ ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองใส่สองทดหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบบวกเก้าเป็นสิบเก้าใส่เก้าทดหนึ่ง แปดบวกหกเป็นสิบสี่บวกทดหนึ่งเป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง แปดบวกสามเป็น สิบเอ็ดบวกทดหนึ่งเป็นสิบสองใส่สองทดหนึ่ง หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกทดหนึ่งเป็นแปด แปดหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง แปดหมื่นสองพัน ห้าร้อยเก้าสิบสอง บาท โอเค ตอบได้ยัง แปดหมื่น สองพันห้าร้อยเก้าสิบสองโอเคถูกต้อง เราก็ตอบ นี่บอที่สองขายได้ โอเค ใส่เลขไทยงามๆสิ เลขไทยงามๆบางคนยังเขียนไม่เก่งนะฝึกๆนะลูกเด้อ โอเค เสร็จแล้วใบงานที่แปด ใช่ไหม ใบงานที่แปดไหมลูก โอเคใบงานที่แปดต่อไปใบงานที่เก้า ใบงานที่เก้าอ่าเรามาเฉลยตรงผีแคสเปอร์กัน การบวกลบเนี่ย นี่คำตอบแล้วลูกนะดูนะตรวจเด้อตรวจเด้อ ตรวจนะครับ อ่าตัวดูผีเต็มเลย อ่าถ้าไม่ถูกยังไงก็ลองคิดดูอีกทีนะว่าถูกหรือผิดเนาะ โอเคผีตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ ตัวที่ห้าโอเคเสร็จแล้วนะครับไม่ทันกด stop ไว้นะลูกนะโอเคเดี๋ยวเรามาลุยโจทย์กันเลยนะครับ โจทย์ปัญหาใบงานที่เก้า ฟ้าใสมีเงินฝากในธนาคาร สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้นำเงินไปฝากอีก แปดพันยี่สิบห้า บาทฟ้าใสมีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดกี่บาทอ่า ฟ้าใสมีเงินแล้วเท่านี้ นำไปฝากอีกเท่านี้ จะมีเงินในธนาคารทั้งหมดกี่บาทเอามาทำอะไรกันครับเอามา บวกกัน นี่เราเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนเลย เพื่อความ รวดเร็วนะครับเราเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนเลยขออภัยมันหลุดไปอีกแล้ว นี่ประโยคสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ สามหนึ่งสองสองเก้าแปดศูนย์สองห้า บวกกับ ห้า โอเค โจทย์กำหนดอะไรให้บ้างลูก ก็นี่ไง ฟ้าใส ฟ้าใส มี มีเงินฝาก ใน ธนาคาร สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่า แล้วก็จดให้เรามาอีกครับ วันนี้ นำเงินไปฝากอีก ใช่ไหมเท่าไหร่ แปดพันยี่สิบห้า บาท เออแล้วโจทย์ถามอะไรฟ้าใสมีเงินฝากในธนาคารหมดกี่บาทนี่ไง ฟ้าใสมีเงินฝากในธนาคาร ทั้งหมด ทั้งหมดกี่บาท โอเค หมายแสดงวิธีทำ แสดงวิธีทำเนาะอย่างละเอียดเลยนะครับ ก็เป็น วิธีทำ นี่ฟ้าใสมีเงินเท่านี้บาท ฝากเพิ่มอีกเท่านี้ อ่าวางหลักให้ตรงกันเราเวลาเราคิดเราก็จะได้คิดง่ายๆ ซึ่งสองอันนี้เอามาทำอะไรกันครับ มาทำอะไรกันจ๊ะบวกค่ะ อย่าลืมเครื่องหมายบวกอ่า แล้วโจทย์ก็ถามอะไรก็เอามาใส่ ฟ้าใสมีเงินฝากในธนาคาร ทั้งหมด ขออนุญาตเลื่อนมานี่เลยครับผม ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะบวกกันดูซิ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบบวกสองเป็น สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสามบวกศูนย์ก็เป็นสาม แปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้าแล้วก็ชักสามมา สามหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบสี่ เป็นคำตอบ สามหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบสี่ บาทโอ้มีเงินเยอะมากเลยฟ้าใสเอามาแบ่งกันสิ เยอะมากเลย ใหญ่ โอเคไปงานที่เก้าเราก็เฉลยเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปไปงานที่สิบต่อเนื่องกันไปครับมาตรวจดอกทานเต้าทานตะวันนะครับ ดอกแรกเท่ากับสี่ร้อยเก้าดอกสอง หนึ่งหมื่นสามพันสิบสี่ ดอกที่สาม หกหมื่นไม่แปด แปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม อ่าดอกต่อไปอ่านี่ นะครับถูกไหมเอ่ยถูกกันไหมอ่ะตรวจถูกถ้าถูกก็ตรวจถูกนะครับสองดอกนี้ โอเคคนถูกหมดเก่งมากเยี่ยมมากเลยอ่า เดี๋ยวเรามาเฉลยโจทย์ ปัญหา งานที่สิบ ลุย มาใบงานที่สิบนะ มา กล้าซื้อเครื่องมือช่างราคา สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท กล้ายังเหลือเงินอีก แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท เดิมกล้ามีเงินทั้งหมดกี่บาท โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามอะไร เดิม เดิมกล้ามีเงินทั้งหมด กี่บาท นี่คือโจทย์ถาม โจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง โจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง ซื้อเครื่องมือช่างราคาเท่านี้ยังเหลือเงินเท่านี้เนาะโอเค กล้าซื้อเครื่องมือช่าง สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท กล้า ซื้อเครื่องมือ ช่างราคาเท่าไหร่เอ่ย สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท นะ กำหนดอะไรให้อีกครับ กล้ายังเหลือเงินอีก กล้ายังเหลือเงินอีก แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท อ่าเสร็จแล้ว เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไง เอาละสิ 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 หายังไงครับลูกประโยคสัญลักษณ์ เดิมกล้ามีเงินอยู่เท่าไหร่ เออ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  เขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับ นะเรามาดูนะ เรามาดู เส้น เดี๋ยวครูจะลากเส้นนะ ลากเส้นให้เราเข้าใจเด้อ เส้นสีน้ำเงินนี้ ฟ้าบ อ่าสีน้ำเงินนี้นะครับ คือจำนวนเงินของ กล้า ซึ่งมีเท่าไหร่ไม่รู้ โอเคไหม โอเคนะครับ นี่คือเส้นจำนวนเงินของกล้า มีความยาวขนาดนี้จำนวนเท่าไหร่ไม่รู้แหละนะครับ ซึ่ง กล้าเอาไปซื้ออะไร เครื่องมือช่างใช่ไหม ซื้อเครื่องมือช่าง ฟืบ จากนี่มาถึง นี่ อ่ากะกะเอาลูก มันคือเท่าไหร่ ซื้อเครื่องมือช่างไป สอง สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยบาท นี่ซื้อเครื่องมือช่างไปแล้ว ทีนี้มันยังเหลือใช่ไหม นี่คือส่วนที่เหลือ นี่ไง ส่วนที่เหลือเหลืออยู่เท่าไหร่ แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทใช่ไหมครับ เขาถามว่าเดิม เดิมกล้ามีเงินเท่าไหร่ใช่ไหมเดิมก็คือว่าตั้งแต่ยังไม่ซื้อเครื่องมือช่างเลยใช่ไหมครับมันก็เอายอดเงินที่เหลือไปรวมกับราคาของเครื่องมือช่าง มันก็จะได้แท่งนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคือจำนวนเงินของกล้าดังนั้นเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทบวกกับ แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่ากับ สี่เหลี่ยมโอเคทันนะครับ สงสัยที่คอมเมนต์เข้ามาถามเลยได้นะครับผม แสดงวิธีทำอย่างละเอียด วิธีทำ แล้วก็เหมือนเดิมนี่โจทย์กำหนดให้เรามาแบบนี้เราก็เอาไปเขียนวิธีทำแสดงวิธีทำ มาบมาบนี่ โอ้มันเว้นบรรทัดให้เราไม่พอขออนุญาตเขียนวิธีทำไว้ตรงนี้เด้อฟับ นี่ไง นี่ไงอ่าเอามาบวกกันใช่ไหมครับ อย่าลืมเครื่องหมายบวกหนึ่งคะแนนนะเนี่ย อ่า แล้วก็เดิมกล้ามีเงินใช่ไหม เดิมกล้ามีเงิน เท่าไหร่บวกกันได้เท่าไหร่ เฉลยก็คือบวกกันได้ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบโอเคนี่คือคำตอบบาท สมเหตุสมผลไหม ถ้าเราดูยอดเงินมันมากกว่าก่อนใช้ใช่ไหมยอดมากกว่าค่าเครื่องมือใช่ไหม อ่าแสดงว่าเงินเราต้องเยอะกว่าเพราะเราจะได้ตังทอนกลับมา โอเคตอบเดี๋ยวเลยครับว่าตอบ อ่าเดิมกล้ามีเงิน สวับ เสร็จแล้ว โอเคขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจดูตั้งใจเรียนตั้งใจฟังนะครับสำหรับใบงานที่สิบก็เสร็จเพียงเท่านี้ ก็สำหรับใบงานต่อไปใครทำได้ทำต่อไปเลยนะลูกวันละข้อวันละข้อเป็นการฝึกฝนไปแล้วครูก็จะมาเฉลยให้ใหม่เรื่อยๆนะครับโอเคสำหรับ โจทย์ปัญหาพาสนุกใบงานที่แปดถึงใบงานที่สิบเฉลยจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ